ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการศาสนาในวันนี้ใครจะประรภ เหตุการณ์คลื่นสึนามิ ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ยังเป็นข่าวคราวที่สืบต่อกันมาในปัจจุบัน แต่จะเป็นการมองจาก มุมของธรรมะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านั้นที่จริงเป็นเหตุการณ์ตามธรรมชาติ เรื่องของธรรมชาตินั้นพระพุทธเจ้าสอนให้เราเรียนรู้เราเข้าใจจากธรรมชาติ รู้สถานะของธรรมชาติรู้คุณของธรรมชาติ รู้โทษของธรรมชาติ รู้บายวิธีที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ โดยให้มีโทษน้อยที่สุด แล้วก็มีคุณมากที่สุด เพราะเราจะเห็นว่าถ้ามองในกลุ่มของอริยสัจ แล้วก็อยู่ในกลุ่มของทุกขสัจ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัย แล้วอยู่ในโครงสร้างเดียวกับ ชีวิตที่เรียกว่าเกิดแก่ตาย เพราะว่าชีวิตในแง่ความจริงก็เป็นผิดผลจากธรรมชาติเช่นเดียวกัน กระบวนการธรรมชาติเหล่านั้น มักจะเชื่อมโยงกับเรื่องของดินน้ำลมไฟอากาศ ก็เรียกว่าประกอบด้วยธาตุ ห้าประการ คือดินน้ำลมไฟแล้วก็อากาศ การสร้างสรรค์ให้เกิด ความสมดุลตามธรรมชาติ ก็เกิดขึ้นจากการปรับตัว ของธรรมชาติเหล่านั้น ไปตามเหตุปัจจัยที่ไม่มีอะไรมากเกินไปและก็ไม่มีอะไรน้อยเกินไป เพราะถ้าเวลามากเขาก็จะมากด้วยกัน เวลาน้อยเนี่ยก็จะน้อยด้วยกันมันก็จะกลายเป็นเรื่องปัญหาทุกที เพราะในกรณีของธรรมชาติเนี่ย พุทธศาสนาก็สอนในแง่ของเรียกว่าปริญญาตปธรรม คือธรรมะที่ควรแก่การกำหนดรู้ไว้ว่า ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้แหละ สภาวะของมันเป็นอย่างนี้แหละ ไม่สามารถล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้หรอก เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเพราะงั้นเป็นการเกิดขึ้นซ้ำซาก ปรากฏการณ์ธรรมชาติทั้งหลายไม่มีเรื่องอะไรใหม่ มันเปลี่ยนเฉพาะเวลาเปลี่ยนเฉพาะสถานที่เปลี่ยนด้านความรุนแรง ของปรากฏการณ์เหล่านั้นเท่านั้น แต่ทุกอย่างล้วนเคยเกิดขึ้นมาแล้วทั้งนั้น ในส่วนที่เป็นโทษก็เคยเป็นโทษมาแล้ว ในส่วนที่เป็นคุณก็เคยเป็นคุณมาแล้ว แล้วในขณะนี้ส่วนที่เป็นโทษก็คงเป็นโทษส่วนที่เป็นคุณก็คงเป็นคุณ เพียงแต่ว่าทำอย่างไรเราจะหาประโยชน์ จากธรรมชาติเหล่านั้นได้ เพราะในปัจจุบันให้เราลองสังเกตว่าเรามักจะใช้แนวของ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ไปต่อต้านอำนาจของธรรมชาติ คือแทนที่จะปรับตัวให้อยู่ร่วมกับธรรมชาติ เราก็ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ซึ่งจริงก็ความรู้เรื่องธรรมชาติเหมือนกัน แต่ว่าเป็นผิดผลจากมือมนุษย์ โดยอาศัยวัตถุดิบจากธรรมชาติ แต่พอเอาก็จริงถ้าเราลองสังเกตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจาก คลื่นสึนามิ ผิดผลที่เกิดขึ้น โดยความรู้ของมนุษย์เนี่ยถูกทำลายไปเยอะมาก และแม้แต่ตัวมนุษย์เองก็ ถือว่าเป็นความสูญเสียที่รุนแรง ก็มากที่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่บันทึกเอาไว้ เพราะว่าแม้ขณะนี้เราก็ตัวเลขก็ยังไม่ลงตัวคือพวกที่สูญหายไปก็ยังมีเยอะ แล้วก็อาจจะเป็นการสูญหายไปชั่วนิรันดร์ หมายความมหาศพไม่เจอ จึงอาจจะถูกกลบฝังไปด้วย พลังคลื่นที่เอาโคลนเอาตมเอาทรายขึ้นมา แล้วกลบฝังอยู่ใต้ดินลึกๆก็ได้ เหตุการณ์เหล่านี้ถ้าเราเทียบที่เคยเกิดขึ้นที่แหลมตะลุมพุก แหลมตะลุมพุกมันรุนแรงน้อยกว่า แต่นี่รุนแรงมากแล้วก็กระจายไปมาก ความสูญเสียก็มาก ปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดลัทธิศาสนาที่เกี่ยวกับธรรมชาติ มนุษย์พยายามศึกษาสังเกตปรากฏการณ์ของดินของน้ำของลมของไฟของอากาศ ตลอดถึงสิ่งที่อาศัยอยู่ในดินอาศัยอยู่ในน้ำ อาศัยอยู่ในอากาศ ตลอดถึงอาศัยอยู่ในไฟอาศัยอยู่ในลม มนุษย์ก็พยายามศึกษาเรียนรู้กันมาตลอด มันก็เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยให้คุณก็เยอะ ให้โทษก็เยอะ แต่ก็จริงเราก็หาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมจึงให้คุณทำไมจึงให้โทษ แม้เราศึกษาเรียนรู้กันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรายังตอบไม่ได้หลายๆเรื่อง นะว่าทำไมจึงให้คุณทำไมจึงให้โทษ เพราะอะไรเพราะเขาเองไม่มีชีวิตเนี่ยเขาเกิดมาจากเหตุปัจจัยเป็นกระบวนการธรรมชาติ เมื่ออย่างหนึ่งเกิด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 ก็ทยอยกันไปเป็นคลื่นไป การศึกษาเรียนรู้การทำความเข้าใจเป็นเรื่องที่ ต้องศึกษาเรียนรู้กันในที่หลัง คือหลังจากเหตุการณ์สึนามิแล้วเนี่ย โดยเช่นว่าทางสื่อโทรทัศน์ก็นำเหตุการณ์ คลื่นสึนามิซึ่งเกิดในส่วนต่างๆของโลก เกิดที่ญี่ปุ่นเกิดที่ฮาวายเกิดที่อเมริกาเกิดที่ส่วนต่างๆของโลกก็หลายครั้งนะ แล้วก็ตอนเมื่อหลายปีมานี้ไม่กี่ปีเนี่ยประมาณสักห้าหกปี ก็เคยเกิดที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ว่าคนไทยเราเนี่ยไม่คุ้นกับชื่อเนี่ย คือยังนึกถึงภาพของคนที่ โทรทัศน์เขาจับภาพมา ไม่ใช่โทรทัศน์หรอกคงจะเป็นพวกนักมือถ่ายรูปสมัครเล่นพวกเล่นเครื่อง วิดีโอพวกนี้นะฮะ คือเราเห็นเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันไปวัดอะไรอ่ะ ไม่ไปวัดถึงพื้นฐานความรู้ รู้องค์ความรู้หรือหลักการเรียนรู้ของคน ที่ในทางพุทธศาสนาเวลาพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์เนี่ย พอสาวไปลึกจริงๆเนี่ยจะไปสาวไปที่อวิชชาคือความไม่รู้ เพราะการเกิดของศาสนาทั้งหลายในโลกเนี่ยที่จริงเราก็บอกว่าเกิดมาจากความกลัวเกิดมาจากความอัตคัดขาดแคลน แต่ทำไปทำมาถามว่าทำไมจึงอัตคัดขาดแคลนทำไมจึงกลัวเขาบอกว่าไม่รู้ ก็แสดงว่าแรงแรงผลักดันให้เกิดการแสวงหาหนทางที่จะรอดพ้นจาก โดยสรุปก็คือทุกข์ภัยโรค ซึ่งมันเกาะติดโลกอยู่ตลอดระยะเวลา พวกทุกข์พวกภัยพวกโรคเนี่ยมันอยู่กับโลกมา แล้วเราหาทางแก้ไขไม่ได้ หาแก้ทางหาทางแก้ไขทั้งทุกข์ทั้งภัยทั้งโรคเนี่ยเราก็หาทางแก้ไม่ได้ เพราะศาสนาต่างๆตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ย มันจึงไปใช้แนวบวงสรวงอ้อนวอนขออำนาจ จากดินจากน้ำจากลมจากไฟจากอากาศจากธรรมชาติทั้งหลายภูเขาต้นไม้ที่อาศัยดินอาศัยน้ำเป็นต้นเนี่ย แล้วก็พัฒนาการความคิดขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นพวกนี้กลายเป็นเทพเจ้า เช่นว่าเป็นแม่พระคงคาเป็นแม่พระธรณีเป็น แม่พระโพธิ์ศพเป็นพระพาย เป็นพระเพลิง แล้วก็พัฒนาขึ้นไปเป็นเทพเบื้องสูง เป็นสุริยเทพเป็นพระวายุ เป็นพระอัคนีเป็นพระอะไรต่ออะไรต่างๆแม้แต่คงคาเองก็มีคงคาสวรรค์ แล้วไปเกี่ยวข้องตำนานใน เรื่องของอินเดียนี่จะมีเยอะมากในเรื่องเหล่านี้ เพราะเราเห็นอย่างหนึ่งว่า ปัญหาใหญ่เนี่ยเราสืบเนื่องมาจากเราไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะเกิดนั้นอย่างหนึ่ง แล้วเมื่อเกิดแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นบทเรียนที่ ยังนึกว่ามันน่าจะรวบรวมเนื้อหาสาระเหล่านี้แล้วก็นักวิชาการที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เกี่ยวกับอุตุ อุตุนิยมวิทยาธรณีวิทยาสมุทรศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ย ต้องเข้ามาศึกษาค้นคว้าในเรื่องเหล่านี้ แล้วสร้างขึ้นเป็นตำรับตำราเรียนรู้หมายความว่า พอเห็นปั๊บเนี่ยรู้ปุ๊บตัดสินใจปั๊บ มันก็เหมือนกับอะไรเหมือนกับอสรพิษเช่นงูเห่าอย่างเงี้ย เราเห็นปั๊บเรารู้ปุ๊บเราตัดสินใจได้ทันที เพราะอาการที่เด่นเนี่ยคือสติสัมปชัญญะความพยายามเนี่ยจะเกิดขึ้นมาทันที ที่จะเอาตัวให้รอดปลอดภัยจากอสรพิษตัวนั้น ถ้าถามว่าทำไมล่ะเพราะเรารู้ว่ามันเป็นอันตราย และเราจำเป็นจะต้องรอดพ้นจากอันตรายจากอสรพิษตัวนี้ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้สติสัมปชัญญะและความพยายาม จะหลบหลีก พาตัวเองให้รอดพ้นจากอสรพิษได้ พระเจ้าทรงอุปมาเทียบเคียงว่าเหมือนหนทางมันมีอันตรายเนี่ย เรารู้ว่าหนทางมันมีอันตรายเราก็หลีกเว้นไม่ยอมไปในหนทางนั้นเราก็รอดปลอดภัยจากอันตราย เพราะปัญหาใหญ่เนี่ย จุดที่ชัดเจนมากๆก็คือว่า เราไม่รู้ สังคมไทยไม่ค่อยรับรู้เรื่องคำว่าสึนามิมาก่อน แต่พอมาทบทวนดูปรากฏว่าสารคดีในเรื่องนี้มันเคยปรากฏทางโทรทัศน์ แต่พูดไปในทำนอง คล้ายๆอย่างประเทศไทยจะไม่ค่อยมี และในการตื่นตัวโดยทั่วไปเนี่ยจึงไม่เกิด เรามองดูภาพเหตุการณ์เหล่านั้นที่มองในแง่ของของธรรมะนะมองในแง่ธรรมะ แต่เช่นเวลาคลื่นลดลงวูบลงไปเนี่ย ว่ากันว่าเป็นกิโลนะฮะกิโลกว่าถึงกิโล เพราะพวกสัตว์สัตว์ทะเลเนี่ยแกก็ไหลตามลงไปไม่ทันแกค้างอยู่ตามหาด คนที่เล่นน้ำตรงนั้นแทนที่จะฉุกคิด เฉลียวคิด ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แปลก มันน่าระแวงมันน่าระวังมันน่าสงสัย นะเราจะเห็นว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมองเป็นเหตุการณ์ที่จะสนุกคือวิ่งไล่จับปลาจับกุ้งกัน วิ่งลงไป นะคนบางพวกก็ถ่ายภาพเก็บเอาไว้บางพวกก็วิ่งไล่จับปลาจับกุ้งลงไป คนอีกกลุ่มหนึ่งนะจะยืนดู ด้วยความข้องใจด้วยความสงสัยด้วยความไม่แน่ใจว่าอะไรมันเป็นอะไร คนหนึ่งก็ตะโกนบอกเพื่อน แล้วก็วิ่งอย่างแรง แต่คนที่ได้ยินคำบอกเล่าเนี่ยมองไปเรื่องตลกก็อยู่เยอะ คือเราเห็นเหตุการณ์ในที่บางตอนเด็กหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยก็ยืนแกว่งเท้าอยู่เลย น้ำมันที่คลื่นครัดซัดมันครั้งแรกนะก็เรียกว่าไปครึ่งแข้งกันแล้วจะยืนอยู่บนตอไม้ แล้วก็เชียร์ดูสนุกสนาน เรือประมงกำลังวิ่งอย่างแรงเพื่อจะหนีเข้ามาสู่ฝั่ง นั่นคือแสดงให้เห็นถึงว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะในแง่ของความเป็นจริงที่จริงมันถ้าเราไปอยู่หลังคลื่นเนี่ยมันจะไม่เป็นอันตราย คนที่อยู่ริมตลิ่งก็ยืนเป็นแถวดูสิจะรอดไหมรอดไหมรอดไหม นั่นคือลักษณะของการขาดองค์ความรู้ขาดสติ ลักษณะเหล่านี้ถ้าเราเอาภาพมาวิเคราะห์เราจะเห็นถึงลักษณะของธรรมะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือสติสัมปชัญญะ แล้วความพยายามที่ถูกต้อง สติเราระลึกไม่ได้คือไม่รู้อะไร ส่วนหนึ่ง แต่สงสัยเสียส่วนหนึ่ง สงสัยก็เป็นอาการของโมหะนะคือปัญญามีไม่มากพมากพอต่อการวินิจฉัย ทีนี้ แต่คนบางคนนี่เพื่อนบอกแล้วแต่ไม่เชื่อนี่ก็เยอะ ไม่ยอมเชื่อหัวเราะเยาะ ยอมไม่ได้เรามาเล่นน้ำเราสนุกสนานคือไม่ยอมวิ่งไม่ยอมหนี แล้วก็เห็นภาพของคนแล้วเนี่ยนองนะเออมัน จะเห็นความจำเป็นของธรรมะ แล้วก็มาเทียบเคียงนะฮะมาเทียบเคียงถึงว่า พออีกไม่กี่วันก็มาเข้าในช่วง เทศกาลปีใหม่ ปีที่แล้วคนประสบอุบัติเหตุตายตั้ง เท่าไหร่หกร้อยกว่า ทีนี้รัฐบาลก็พยายามรณรงค์เต็มที่ใช้วิธีการทุกอย่าง ก็ปรากฏว่าลดลดลงไปกว่าครึ่งนะ หมายความว่ากระตุกเอาสติกระตุกเอาสัมปชัญญะ กระตุกเอาความสำนึกรับผิดชอบเนี่ยกลับเข้ามาอยู่กับคนเหล่านั้น แล้วก็มีการระมัดระวัง ทำให้เราเห็นว่าธรรมะกับชีวิตเนี่ย ธรรมะนั้นพร้อมจะรักษาชีวิตคุ้มครองชีวิต ที่พระเจ้าทรงแสดงว่าธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง พระธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม และพระธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วเนี่ยจะนำสุขมาให้ แต่พระธรรมจะรักษาได้ก็เหมือนกับร่มใหญ่ที่ป้องกันคน คือไม่เปียกฝนในเวลาที่ฝนตกซึ่งก็หมายความว่าก็ต้องกั้นร่ม แม้เราจะถือร่มอยู่ในมือเวลาฝนตกเราไม่ยอมกั้นร่มเราก็เปียกฝน ธรรมะปฏิบัติก็มีลักษณะอย่างนั้น มันก็ทำให้เห็นว่าถึงคราวที่จะต้องใช้ทั้งหมดเนี่ยเป็นบทเรียน คือคงโทษอะไรใครไม่ได้นะครับ คือยังนึกนะว่าสมมุติว่ากรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ เราจะประกาศว่าจะมีคลื่นสึนามิเกิดขึ้นเนี่ย คำว่าสึนามินี่มันไม่น่ากลัวเหมือนกับเกนะฮะ เหมือนกับ พายุเกอย่างที่เกิดที่ชุมพร หรือว่า เราใช้คำว่าวาตภัยเนี่ยซึ่งคนมันคุ้นนะ พอไปเรียกเรียกชื่อเสียงเรียงนามมันเกิดไม่รู้จัก คืออย่าลืมว่าภาพของสิ่งที่น่ากลัวแต่ว่าเราไม่รู้จัก นั้นไม่น่ากลัวสำหรับเรา นะคล้ายๆกับเราจะพูดถึงยักษ์ถึงมารอะไร เราก็ไม่เคยเห็นนะฮะยักษ์มารเนี่ย ก็จะถามให้คนกลัวมันก็ไม่กลัว อาจจะหลอกถึงตำรวจจับยังกลัวมากกว่าเพราะว่าคนมีประสบการณ์ที่เกี่ยวกับตำรวจจับอย่างน้อยก็จับคนอื่น เพราะการศึกษาเรียนรู้นี่จึงถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ปัญญาในการรักษาคุ้มครองตน พระเจ้าทรงใช้คำว่าปัญญาในการบริหารตน หลักการบริหารนั้นก็คือการมองสิ่งสัมผัสในแต่ละขณะเนี่ย สิ่งที่สัมผัสแต่ละขณะเนี่ยมันจะมีคุณมีโทษดูโดยสถานะของมัน ปัญหาสำคัญอยู่ที่การระลึกรู้วินิจฉัยตัดสินว่าทำยังไง ฉันดูง่ายๆนะฮะ ว่ามีกลิ่นที่ผิดปกติโชยเข้ามาทางจมูก สติจะต้องระลึกรู้และบางครั้งนี่เราก็ไม่คุ้นกับกลิ่นอย่างนั้น แต่ต้องป้องกันไว้ก่อน ไม่รู้กลิ่นอะไรนี่ต้องป้องกันไว้ก่อน อั้นลมหายใจไว้ก่อน แล้วก็ต้องตัดสินใจวิ่งหนีออกไปจากสถานที่นั้น เร็วเท่าไหร่ได้ก็ยิ่งดี เราจึงเห็นอาการของสติของสัมปชัญญะของความเพียรสติระลึกว่าเออกลิ่น ปัญญาวินิจฉัยว่าน่าสงสัย คือเรายังไม่ชัดเจนน่ะกลิ่นมันน่าสงสัย ทางดีที่สุดก็คือใช้ความพยายามวิ่ง เราจึงเห็นในลักษณะธรรมะที่เราต้องใช้มากเนี่ยคือสติสัมปชัญญะความเพียรในกรณีเหล่านี้นะสติสัมปชัญญะความเพียร ในด้านข้อมูลเนี่ย เราจะต้องมีมาก จะต้องศึกษาเรียนรู้จะต้องทำความเข้าใจ แต่พอเราเห็นตัวอย่างเหล่านี้เข้ามันก็เข้าใจง่าย เห็นตัวอันตรายต่างๆนี่ก็เข้าใจง่าย พอเห็นปั๊บเราก็นึกว่าเออเนี่ยสึนามิเป็นอย่างนี้ นะต่อมาเมื่อวัน เสาร์ที่สิบห้า มีคลื่นเกิดขึ้นที่จังหวัดตราด เขาก็ถ่ายออกโทรทัศน์ ก็มองดูแล้ว มันไม่คล้ายอ่ะ เพราะสึนามิมันมาคล้ายๆกับกำแพง กำแพงน้ำมาหึกมามาก แต่นี้ไม่สูง สักเมตรสองสามเมตรอะไรแต่อะไรแต่นี้อันนั้นต้องสิบกว่าเมตร เพราะก็ก็ก็วินิจฉัยได้ แต่สรุปว่าการมองทะเลเนี่ยโบราณท่านสอนให้มองว่าคืบก็ทะเลศอกก็ทะเล การเกี่ยวข้องกับธรรมชาติทั้งหลายนี่ต้องระมัดระวังกันนะ ที่เรียกว่าสำรวมระวังคือระมัดระวัง มันโดยพื้นฐานเขาเนี่ยมันเป็นกลางๆแต่ความวิปริตแปรปรวนของธรรมชาติเนี่ยพร้อมที่จะเกิดโทษ และในขณะเดียวกันก็คล้ายๆกับชดเชยอะไรให้แก่มนุษย์มันก็ นำอะไรกลับมาให้แก่มนุษย์ พระเจ้าทรงแสดงหลักไว้อย่างหนึ่งว่า ในภาวะวิกฤตเนี่ย มันต้องการจิตใจที่กล้าหาญเข้มแข็งแล้วก็อดทนเสียสละ ภาพอย่างหนึ่งที่เราพูดว่าคนไทยไม่ทิ้งกัน มันก็แสดงให้เห็นชัดเจนมากๆนะว่ายามประสบภัยอันตรายเนี่ยคนไทยไม่เคยทิ้งกัน แม้แต่ว่า คนไทยในท้องถิ่นสามจังหวัดภาคใต้ซึ่งตัวเองก็ประสบปัญหารุงรังอย่างนี้ ยังสละตัวเองมาหลายพันคนนะฮะประมาณ สามสี่ พันคน มาช่วยกันสร้างบ้านชั่วคราวให้ คนที่สูญเสียไปเพราะคลื่นสึนามิ ในสามจังหวัด ในสี่จังหวัดนะฮะจังหวัดใหญ่ๆจริงๆก็พังงาภูเก็ตกระบี่ ระยองนะฮะที่ประสบปัญหาใหญ่เนี่ย หลักเหล่านี้เป็นถือว่าเป็นหลักการสำคัญ เพราะว่าคนเราจะเห็นใจกันรู้ว่าใครเป็นมิตรแท้หรือมิตรเทียมเนี่ย มันรู้ตอนอีกฝ่ายหนึ่งประสบความเดือดร้อนประสบความพิบัติ ประสบความพลัดพรากสูญเสีย
นายโภคิน พลกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งได้ให้การช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่
จากกรณีคลื่นและถล่มจังหวัดอันดามัน
ก็ยังนึกถึงว่าเด็กๆที่พ่อแม่ตายหมดก็คงจะมี
วิทยาลัยต่างๆ และเจ้าหน้าที่จากต่าง
แต่ก็ยังนึกอยู่นะฮะว่า เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยญาติพี่น้องที่อยู่ในวิสัยจะดูแลได้เนี่ยเขาจะรับไปดูแลเอง
ซึ่งมีสภาพน่
เพราะยังไงยังไงก็สู้อยู่กับญาติไม่ได้ มันอบอุ่นถ้าก็สู้อยู่กับญาติไม่ได้ร่มเงาอะไรก็ไม่เยือกเย็นเท่ากับร่มเงาญาติ แล้วคาดคาดหมายว่าเด็กก็คงจะ สูญเสียน้อยลงนะ จะรับความอบอุ่นจากญาติพี่น้อง เพราะว่าคนแถวนั้นอย่างแถวน้ำเค็มเนี่ยเป็นคนที่มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนใหญ่ แม้แต่คราวที่เกิดขึ้นที่ชุมพรที่ มาบอมฤตเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่แถวนคร อพยพเคลื่อนย้ายมาอยู่ตรงนั้น บรรดาพี่น้องเขาก็อยู่เยอะที่ที่จังหวัดนคร โอกาสหนึ่งเนี่ยคงจะรับการช่วยเหลือ จาก ลุงป้าน้าอา ญาติพี่น้องต่างๆเนี่ย แต่ก็พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่สร้างโรงเรียนคล้ายๆกับแนวโรงเรียนประจำนะอยู่ประจำอย่างฟังวันก่อนก็ฟังผู้อำนวยการเขาเขาอธิบายฟังเขาแสดงว่า โรงเรียนในลักษณะนี้ก็คล้ายๆกับโรงเรียนกินนอน หมายความว่าเด็กก็อยู่สภาพแวดล้อมเดียวกัน ก็กลายเป็นครอบครัวใหญ่ ที่ถ้าหากว่าทำได้อย่างต่อเนื่องในแนวตรงนี้อย่างพวกโรงเรียนคริสต์เนี่ยเขาก็สร้างแนวนี้เยอะ หมายความว่าเด็กเติบโตมาด้วยระบบกฎเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกัน แนวคล้ายๆกับวชิราวุธอ่ะ เราจะเห็นว่าคนก็ไม่มากนะวชิราวุธเขาว่าจะแปดร้อยประมาณแปดเก้าร้อย แต่สร้างคนคุณภาพขึ้นมาได้เยอะ เพราะอะไรเพราะรับการฝึกปรืออบรมมาในแนวเดียวกัน
มาต่อกันที่การช่วยเหลือนักพนัน
ปัญหาที่น่าคิดอยู่อย่างหนึ่ง
ปอยเปต
คือว่ามีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นไม่ว่าที่ใดเมื่อไหร่อย่างไรก็ตาม
ซึ่งควบคุมตัวคนไทยทั้งเก้า
มันจะมีคนกลุ่มที่เสียสละเพื่อช่วยเหลือนี่จะมากยิ่งกว่ามากกันนะ
ยังไม่
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีพวกคนเห็นแก่ตัวที่ปลอมปนเข้าไป แสวงหาประโยชน์ฉกฉวยผลประโยชน์อะไรต่างๆ
รวมทั้งไม่ยอมให้ผู้ถูกควบคุมตัว
มันเป็นปัญหาเป็นมาตรวัด
ที่ไทยก็ตาม
คุณภาพ จิตใจของมนุษย์
ป้องกันกลุ่มมาลันจากสถาน
เพราะเวลาเหล่านี้ที่จริงเป็นเวลาที่จะช่วยเหลือ
ขับรถอย่างประมาท
เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันดูแลใจใส่กันไม่ใช่เป็นเวลาที่ซ้ำเติมกัน
เจริญพระสุขไพศาล
บางคนพวกนี้ เราก็มองให้เห็นว่ามันก็ขึ้นอยู่กับขาดการศึกษาอบรม เพราะการศึกษาอบรมเนี่ยจะต้องมองกลับไปที่ตัวศีลธรรม ความเจริญเติบโตในด้านคุณธรรมในด้านมโนธรรม ด้านศีลธรรมเนี่ยมีความจำเป็น คนเราจะมีความรู้ยังไงก็ตามแหละ แต่ขาดพื้นฐานทางคุณธรรมทางศีลธรรมทางจริยธรรม รอดยากกันนะ แล้วอาจจะใช้ความรู้เหล่านั้นเป็นเครื่องมือในการแสวงหาประโยชน์เพื่อตัวเอง แล้วก็อาจจะเบียดเบียนบุคคลอื่นได้ซ้ำไป เราก็ได้บทเรียนอะไรเยอะคือถ้าเรามองในกรณีศึกษา มองในกรณีศึกษานี่จะได้บทเรียนที่ดีมากๆ แต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายอย่างยิ่งก็คือการสูญเสีย เพื่อนร่วมโลกไปเนี่ยจำนวนมากคือดูตัวเลขมันเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะมันเป็นภัยธรรมชาติ เรื่องภัยธรรมชาติเนี่ยพูดยังไงก็พูดยาก เพราะเราไม่สามารถจะต้านทานต่อภัยธรรมชาติได้เหมือนกับเราเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนี่ยมันเป็นกฎธรรมชาติอย่างนี้ เราก็จริงเราหนีไม่ได้สักอย่างนะครับ ความตายเป็นของเที่ยงแท้แน่นอน แต่ว่าชีวิตนั้นเป็นของไม่เที่ยง จะตายเมื่อไหร่ตายที่ไหนตายอย่างไรตายโดยวิธีใดนั้นเราไม่รู้แต่ว่าชีวิตนั้นจะต้องตายแน่ เพราะการพลัดพรากเป็นเรื่องนิรันดร์ เกิดมาแล้วต้องตายก็เป็นเรื่องนิรันดร์ คนที่อยู่ก็จำเป็นจะต้องทำใจ แล้วก็หาประโยชน์ จากประสบการณ์ของชีวิตซึ่งมีค่ามากเนี่ย ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ถ่ายทอด บอกกล่าวเล่าขานให้ลูกหลานได้มีพื้นฐานความรับรู้ในเรื่องเหล่านี้เอาไว้ เพื่อจะสามารถวินิจฉัยตัดสิน แล้วก็ นำตัวเองให้รอดปลอดภัย จากอันตรายเหล่านั้น แต่การป้องกันเนี่ยเราคงป้องกันอะไรได้ยากนอกจากว่านำเราหนีจาก เหตุการณ์ใกล้เคียง คือหนีห่างไกลห่างไกลก็ไปอยู่ในที่สูงก็จะปลอดภัยสูงขึ้น ต้องฟังทั้งหลาย และการศาสนาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี